แม้อากาศจะร้อน แต่อย่าให้ร้อนใจ ร้อนแต่กายไม่เป็นไร เราไม่ทุกข์ใจ ไม่ร้อนใจ แต่ถ้าร้อนใจแล้วจะทำให้เราทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ร้อนอะไรก็ไม่เสียหายเท่าร้อนใจ เพราะร้อนใจทำให้เราขาดสติ ขาดปัญญา ทำให้เสียสตังค์และเสียสุขภาพ แม้อากาศจะร้อน แต่เราก็ทำใจให้เป็นสุขได้ ถ้าเรารู้จักทำใจ ทำใจให้ดี ทำดีให้ใจ ร้อนแต่กาย แต่จิตใจเราเย็นสบาย สาธุ สาธุ